สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับ ผม เบส Sit Down Gamer ก่อนที่จะไปพูดอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็คงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ท่านเลยที่ช่วยกด subscribe ในช่องผมนี้นะครับ ทั้งที่เพื่อนๆที่ยังดูอยู่ หรือเพื่อนๆที่แวะผ่านเข้ามาแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆครับ ส่วนตัวเองก็ไม่รู้จริงๆครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยซับมันจะเพิ่มขึ้นไหม หรือมันจะลดลง แต่ที่ผมรู้จริงๆก็คือผมก็จะลุยมันต่อไปครับ และก็จะพยายามฝึกฝนจุดต่างๆที่ผมเองเนี่ยรู้สึกว่า ยังไม่พอใจ หรือรู้สึกว่า อยากให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ ก็จะพยายามกลับมาทำตามตารางให้ได้ครับ ก็เป็นตารางที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้แหละครับ แม้ว่าคอมเครื่องใหม่เองเนี่ยมันจะยังไม่กลับมา ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะครับ ด้วยคอมที่มีนะครับ คอมเครื่องเก่า ก็ผ่านมากว่า สาม เดือนกว่าๆแล้วเนาะ ก็ที่ผ่านมาก็มีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะครับ เต็มไปหมดกับช่องของผม ก็ แต่สุดท้ายนะ ก็ก้าวข้ามผ่านมาจนได้ แม้ว่ามันจะยากลำบาก แม้ว่าความจริงนะ ผมอยากจะทำนะ ทำไอ้พวกข่าววงการไอทีอ่ะ ทำเยอะๆ แต่หลังๆเนี่ยผมรู้สึกแย่ขึ้นมาหน่อยๆครับ กับการที่ จะคอยเอาข่าวร้ายๆเนี่ยมาคอย ซ้ำเติมเกมเมอร์อยู่ร่ำไป ไม่ว่าจะเป็นพวกข่าวอะไรนะ บิตคอยน์ราคาตก แม้ว่าจะ อะไรนะ การ์ดจอแพง หรือพวกข่าวล่าสุดที่ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเจอโควิดระลอกใหม่ระบาด ที่เขาเองก็ได้รับผลกระทบอะไรพวกนั้นน่ะ ที่จริงผมอยากทำมากครับ แต่ก็คงต้องบอกว่าต้องกลับมาทวนมาถามอีกทีกับ ชาว พี ซี ไม่ว่าจะที่ยังรับฟังอยู่เพื่อนๆชาว พี ซี ทั้งหลายก็อยากให้มาเสนอแนะได้ครับว่าจริงๆแล้วอยากฟังข่าวแบบว่า ร้ายๆพวกเนี้ยมากน้อยเพียงใด หรืออยากได้แบบข่าวดีๆเลยผมซึ่งผมเองเนี่ย รอนะรอข่าวดีๆพวกนี้อยู่ หรือ เอาแบบ จัดมาเลยข่าวอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นข่าวไอทีอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ <laughs> ก็ได้แต่หวังว่ายังมีชาว พี ซี ดูช่องนี้อยู่นะครับก็สามารถแนะนำติชมกันได้ ซึ่งรออยู่นะครับรอเพื่อนๆเข้ามาคุยก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ ส่วนตัวตอนนี้ก็เลย แตกลายทำคลิปต่างๆออกไปครับก็ฝึกทำคลิปสนุกๆบ้างในช่วงหลังๆมานี้นะครับก็ เช่นกันครับกับคลิปพวกนี้ผมเองก็รอเหมือนกันรอพี่ๆน้องๆมาแนะนำติชมเช่นกันว่าเออมีความรู้สึกยังไงบ้าง สนุกไหมตลกอะไรบ้างไหมก็สามารถเช่นกันครับแนะนำติชมกันเข้ามาได้ สรุปแล้วก็คือส่วนตัวเนี่ยในวันนี้เองผมคงต้องกล่าวขอกล่าวนะ กล่าวอีกครั้งแบบจริงๆเลยขอขอบคุณจริงๆครับ เรียกว่าจากใจเลยขอบคุณมากๆ แม้มันจะเป็นเพียงแค่ร้อยกว่าซับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมี มีแบบว่ามีคุณค่ามากๆ อ่า อะไรที่ผมเคยทำมา อะไรที่คิดว่าจะทำต่อไป ขาดตกบกพร่องอะไร เพื่อนๆสามารถ แนะนำได้เสมอนะครับ ก็รับฟังเสมอ อ่า แต่ <laughs> เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีคนพิมพ์ครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ คนไหนที่ อยากแนะนำให้ทำคลิปอะไร ก็สามารถบอกไว้ใต้ description นี้ได้นะครับ ก็ยินดีมากๆครับ ที่จะมีเพื่อนๆมาแนะนำทางเดินหรือแนวทางอะไรใหม่ๆให้ ก็ ส่วนตัวเองเนี่ยตั้งใจมากนะ ตั้งใจมากๆที่จะ ทำเสื้อแจก อ่า สักประมาณ ไม่รู้อ่ะ ผมยังไม่ได้คำนวณตัว ก็สักประมาณ ห้าร้อยซับเนี่ย ก็น่าจะทำเสื้อแจกก็ แต่จริงๆนะผมบอกตรงๆ ตอนนี้เลยก็ ยังคิดลายไม่ออกเลย <laughs> เออ คือไม่รู้จะทำลายอะไร ก็ แต่ที่ แต่ก็จริงๆแหละ กว่าจะถึง ห้าร้อย ซับเนี่ย ผมคิดว่า ตอนนั้นผมคงคิดลายเสื้อของตัวเองออกแล้ว อ่ะ แล้วก็จะ จากนี้ก็คง ต้อง จะเรียกว่าอะไรดี ก็จะพยายามพัฒนาคลิปตัวเองให้ดีขึ้นต่อไปครับ ก็ตอนนี้เองก็ได้เริ่มศึกษาวิธีการ live stream อยู่ ก็ คิดว่าอีกไม่นานนะ ก็เร็วๆนี้ก็คงจะ ใช้เป็นแหละ ใช้เป็นแหละ เร็วๆนี้ และนี่ก็คง เป็นถึงคำสุดท้ายแล้วผมเองคงต้อง อ่า เป็นคำสัญญาแล้วกัน ถือว่าเป็นคำสัญญาจากผม อ่า เบส Sit Down Gamer อ่า ว่าถ้าคอมมันยังไม่พังเนี่ย ผมก็จะทำคลิปต่อไปครับ และนี่คือคำสัญญาจากผมครับ <laughs> ก็ วันนี้ ก็คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนที่กดซับมา หรือเพื่อนๆที่แค่แวะเข้ามาไม่ได้กดซับ ก็ยังดีครับ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ